ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ เป็นไงคะ วันนี้รู้สึกหน้าตายิ้มแย้มมากนะ ดีใจ เมื่อกี้มี ประชุมกับพวกบรรดาทูต ทุกคนบอกพี่พูดข้างหน้าก็คือ เราข้าราชการนะ ก็ทำหน้าที่ แต่ว่าข้างในบอกดีใจเป็นบ้าเลย เหตุผลก็คือ เวลาเรามีรัฐบาลที่อ่อนแอมีผู้นำโง่อะ บรรดาทูตที่อยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยต้องคอยชี้แจงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็จะ มีภาระงานที่เราต้องแก้ไขเหมือนอย่างที่นายกรักษาการพูดเรื่องเอาข้าวเน่า10 ปี ไปขายให้แอฟริกาดิฉันเนี่ยทำงานอยู่เกี่ยวเนื่องกับที่แอฟริกาเราต้องชี้แจงโหอย่างหนัก เพราะว่ามันเกิดข้อขัดแย้งเลยเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมถึงคิดว่าต้องเอาข้าวที่มันเก็บมา10 ปีเอาไปปล่อย ให้คนแอฟริกากิน นะคะ วันนี้ นายกคนที่31ชื่อแพทองธาร ถูกตัดสิน ไร้จริยธรรมด้วยคะแนน 6-3 เห็นไหมคะ แล้วก็ สองคนละ แค่ช่วง2 ปี เราได้เห็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ชื่อเศรษฐามาจากพรรคเพื่อไทย คนต่อมานายกรัฐมนตรีคนที่31ชื่อแพทองธารเป็นลูกคนสุดท้องของอดีตนายกคนที่23ชื่อทักษิณ ทีนี้วันนี้เนี่ย เราบอกว่าเราดีใจ ที่ ศาลตัดสิน นายกรัฐมนตรีซึ่งไม่รู้4รู้8และ ก่อให้เกิดคลิปอัปยศ บทพิสูจน์ ชัดมาก ในท่ามกลาง1 สัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเราหลายคนเนี่ยเจอข่าวลือเห็นไหมคะเจอข่าวลือมากมายอำนาจกับเงิน มันมักจะไปด้วยกัน เพราะคนที่มีอำนาจก็จะเอาอำนาจไปหาเงิน คนที่มีเงินก็เอาอำนาจก็เอาเงินมาซื้ออำนาจ วันนี้เรากำลังสู้กับระบบทักษิณ คุณที่แสทุกเรื่องเขามีทั้งเงิน และอำนาจ ด้วยเหตุนี้แหละประชาชนไทยถึงกังวล ว่าใน3องค์กร หลักของประเทศนิติบัญญัติคือรัฐสภา บริหารคือรัฐบาลและ ตุลาการก็คือศาล เขาสามารถใช้อำนาจเงินในการที่ทำให้นิติบัญญัติก็คือรัฐสภาโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีวุฒิภาวะ คือลูกคนที่สุดท้องของเขา มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31และก็เกิดเหตุวิปริตในบ้านในเมืองมากมาย จนเรื่องต้องไปถึง ตุลาการ ศาลตัดสินในคดีนี้ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สบายใจไปตามๆกันว่าเมื่อเขามีอำนาจและเขามีเงินจะทำให้บริบทของการตัดสินการพิจารณาคดีความต่างๆเป็นไปไม่ตรงตามสิ่งที่มันควรจะเป็น นะคะ วันนี้ จากเศรษฐานายก30มาถึงแพทองธารนายกที่31ล้วนจากไปโดยฝ่ายตุลาการตัดสิน เอกฉันท์ เป็นนายกที่ไร้จริยธรรม เราอย่าเพิ่ง ดีใจ นะคะเพราะทักษิณยังอยู่ พรรคเพื่อไทยยังอยู่ ทักษิณรอดเมื่อวันที่22คดี112ยังเหลืออีกหนึ่งคดีคือ9กันยา นะคะ ว่า ชั้น14จะรอดหรือจะล่วงแต่ที่แน่ๆมีคนติดคุกแน่นอน เพราะด้วยเหตุเนี่ยนะคะเวลาเราวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลเพราะมันเป็นเหตุ ผิดปกติ คนที่ติดคุกจะเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องแล้วคุณทักษิณอ้างว่าตัวเองเป็นนักโทษตัวเองเป็นคนป่วย ก็จะไม่เกี่ยวกับการตัดสิน ก็ต้องคอยดูกันอีกหนึ่งคดีที่จะลุ้น นะคะ9กันยา ค่ะเป็นเรื่องของชั้น14แต่แน่นอนเนี่ย จะปล่อยให้ติดคุกเฉพาะข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือต้นเหตุแห่งปัญหา ฉันไม่อยากมาพูดให้ท่านไม่สบายใจแต่ต้องยอมรับนะคะว่า เขาเจอคดี17ปีที่หนีออกไปเขากลับมาได้เห็นไหมคะเขากลับมาได้แล้วมากวนเมืองอยู่ในเวลานี้ วันนี้หลังศาลตัดสิน สิ่งที่เขาทำคือเขากลับเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยทันทีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยใครตัวจริง เห็นไหมคะมันชัดเจน ดิฉันได้รับโทรศัพท์ตอนมาที่นี่วันนี้แต่งตัวสวยหน่อยเพราะว่า มีออกทีวีกับท่านทูต จุดก็คือมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งนู่นนี่เต็มไปหมดเลยบอกว่า กกต.ทำอะไร มันเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคุณทักษิณครอบงำสารพัดเลยเป็นหน้าที่ของกกต.ถึงย้ำเสมอว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองโดยสมบูรณ์ตรงไปตรงมา รับผิดชอบต่อแผ่นดิน บ้านเมืองเนี่ยเดินหน้าไปได้เยอะเพราะประเทศไทยนั้นอุดมสมบูรณ์และประเทศไทยเป็นเมืองคนดี นะคะ ถามตัวเองไหมคะว่านายกคนที่32เป็นใคร ใครคะ <laughs> อันนี้ถามแล้วนะคะ นายกคนที่32เป็นใครเขาขึงพืชขึงชื่อแล้วค่ะ คนที่หนึ่งถ้า พรรคเพื่อไทยยังเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนไม่งั้นสทรไม่เข้าพรรคตั้งแต่หัวไก่โห วันนี้นะคะ ชื่อที่มันถูกขึงขึ้นมาคือชัยเกษมนิติสิริ เป็นอดีต อัยการสูงสุด เขาถูกขึงมา3คนถูกไหมคะเศรษฐาแพทองธารล่วงไป2แล้ว ยังอยู่อีก1คนคือชัยเกษม คำถามของสังคมถามว่าคุณชัยเกษมป่วย ก็ออกมาบอกว่า ป่วยแต่ยังแข็งแรงอยู่ ยังไม่ตุย นะคะทีนี้ ชัยเกษมมาจากพรรคเพื่อไทยใครจะเป็นคนตัดสินล่ะใครเป็นคนชี้นำ ยังคงเป็นสทรถูกไหมคะ เราไว้ใจได้ไหมพรรคการเมืองที่บทพิสูจน์มาแล้ว2คน ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน และคลิปอัปยศของแพทองธารเป็นตัวบอกได้เลยว่านายกรัฐมนตรีจากพรรคนี้ พร้อมที่จะทำประโยชน์ตนพร้อมที่จะทำประโยชน์พรรคพวกครอบครัว เพราะตระกูลชินกับตระกูลฮุน เขามีสายสัมพันธ์กันไอ้ที่ขัดแย้งดีท่านไม่เชื่อท่านเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อเพราะว่าเงินกับอำนาจไม่เข้าใครออกใครและเขาคบกันมา30กว่าปีบนพื้นฐานนอกจากนี้ยังเกี่ยวดองเป็นเครือญาติเพราะสองตระกูลแต่งงานกัน นะคะทีนี้มาดูว่า สทลเนี่ยศาลตัดสิน17 ปีต้องไปร่อนอยู่ข้างนอก พอมาวันนี้ เขาเข้ามาเมื่อ2 ปีที่แล้ว8 ปี พระราชทานลดโทษหรือ1 ปีแม้แต่วันเดียวก็ไม่เข้า จนคดีเนี่ยจะมาตัดสินกันในวันที่9 กันยา ตลอดทางมาเนี่ยมีเหตุทั้งนั้นเลยหมอถูก ตัดสินฐานเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์มากมายก่ายกอง โดนกันไปหมดแล้วยังจะโดนอีก นะคะคนสำคัญคือคนที่ชื่อทักษิณค่ะ อันเนี้ยสำคัญนะคะ ทีนี้มาดูไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอใคร คุณทักษิณยังคงเป็นคน ควบคุมครอบครองและเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย นะคะคนต่อมาในแผงที่เขาเสนอนะคะ วันนี้หยิบเอามากางให้ดูชื่อลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็จะมีกระแสมากมายเป็นนายกมา2 ครั้งต่อเนื่องระหว่างคสช.และมาเป็นนายกเลือกตั้ง นะคะวันนี้ไปเป็นองคมนตรีถ้าลุงตู่ฉลาดลุงตู่ต้องไม่กลับมานะคะคุณไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบแล้วอ่ะจะกลับมาทำไม นะคะคนที่สามชื่อพีรพันธ์ คุณพีรพันธ์นั่งเป็นหัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติ สัญญาว่าจะแก้ปัญหาพลังงาน สัญญาว่าจะทำให้ราคาน้ำมันถูกลงถูกไหมคะ เห็นไหมคะ คุณจะมาเป็นนายกแค่เป็นรัฐมนตรีคุณยังไม่สามารถรักษาสัญญาคุณบอกว่าคุณจะร่าง กฎหมายเรื่องโครงสร้างราคาพลังงานกี่ปีแล้ว2 ปีก็ไม่เสร็จ ฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาบอกพี่ครับ ร่างจริงๆอ่ะเดือนเดียว เห็นไหมคะ จะมาเป็นนายกประเทศไทย อย่างนั้นเหรอ ทีนี้มาดูอีก ลุงป้อม <laughs> คุณพี่บอกว่าลุงป้อมเดินไม่ไหวแล้ว ใช่ไหมคะลุงป้อมพลเอกประวิตร นะคะ วันนี้พรรคก็แตกแยกเป็นสองเสียงนะคะอีกท่านหนึ่ง คุณจุรินทร์ยังอยู่หรือเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ เขาบอกว่ามีคนนินทานะคะดิฉันไม่ได้นินทานะคะ พรรคประชาธิปัตย์ รอวันล่มสลายนะ ภาคใต้ก็ถูกตีแตกหมดแล้วนะคะและก็วันนี้คนประชาธิปัตย์เองเนี่ยคุยกับดิฉันว่าไปอยู่ในมือโจร นะคะประชาธิปัตย์ก็ไม่ทิ้งอุดมการณ์ของตัวเองไปแล้วทีนี้ เหลือสำคัญ คนนี้เขาได้ข่าวว่าเขาแต่งชุดขาวรอแล้วชื่อคุณอนุทินจากภูมิใจไทยตอนนี้ไปเป็นฝ่ายค้านแต่ชื่อในตอนเสนอตอนเลือกตั้งเนี่ยเขาอยู่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอีกคนหนึ่งคือหัวหน้าพรรคประชาชนชื่อในเท้ง นะคะ สองคนเนี่ยสองพรรคนี้เนี่ยถ้าเขาจับมือกันได้ตัวเลขเท่าไหร่แล้วเขาจะไปโหวตกันในสภา นะคะเพราะฉะนั้นเรานี้คือหน้าตาท่านพอใจสักคนหนึ่งไหมคะ ชื่อที่กลางออกมา เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอบอกมาตรงนี้เนี่ย เวลาโหวตเนี่ยมันไปโหวตที่ฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภา เวลาโหวตเนี่ยท่านเคยได้ยินไหมคะ ลิงกินกล้วย พวกงูเห่าพวกอะไรในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นระบบที่ไว้ใจไม่ได้เงินยังคงมีอำนาจ นายกคนที่32จะเป็นใคร อย่างน้อยๆมันต้องไปโหวตกันที่สภา นะคะทีนี้ หลังจากนี้เนี่ยฝ่ายบริหารวันนี้คือรัฐบาล รัฐบาลนี้ถูกเมื่อหัวหน้ารัฐบาลถูกตัดสิทธิ์ครม.คณะรัฐมนตรีต้องไปด้วยกัน เขาก็จะรักษาการท่านเชื่ออีฉันไหมคะถ้ายังคงเป็นการเลือกตั้งเป็นคนระบบการเมืองแบบเนี้ย อีตระกูลสอทั้งหลายแหล่เนี่ยสุริยะสมศักดิ์ใครต่อใครมันก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีก เห็นไหมคะผู้คนเนี่ยเอือมละอา นะคะตรงนี้แหละเมื่อไรเราจะมีรัฐบาลที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆสักที อันนี้สำคัญมากนะคะ ตรงนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อคือ ในฝ่ายบริหารเมื่อไรเราจะได้รัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชน และผลประโยชน์ของประเทศเราจะทำอย่างไร ให้ได้รัฐบาลที่ดีเช่นนี้นะคะในสายตุลาการถ้าท่านดูคลิป วันสองวันมานี่ท่านจะเจอคลิปที่พูดถึงเรื่องศาลศาลเนี่ยต้องไปถวายสัตย์ ในวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาลตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่9จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็จะพระราชทานโอวาท ล่าสุด ในหลวงองค์ปัจจุบันบอกว่าศาล คือคน คือมนุษย์ มีอารมณ์ แต่ เมื่อมาทำหน้าที่ภายใต้พระปรมาภิไธย เรื่องสูงสุดคือแผ่นดินไทย วันนี้เราจึงได้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ 6-3 เห็นไหมคะ เมื่อคุณตัดสินภายใต้พระปรมาภิไธยนั่นคือ ภายใต้ผลประโยชน์ของแผ่นดินนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามก่อนที่ดิฉันจะลงเวทีว่า เมื่อการเมืองปัจจุบันเป็นแบบนี้ รัฐบาลมีแนวโน้มต้องยุบสภา ใน4 เดือนข้อเสนอล่าสุดเมื่อกี้นี้เองของพรรคฝ่ายค้าน แล้วเราจะได้นายกของประชาชนคนที่32อย่างไร จากนี้ไปเนี่ยท่านอย่ากระพริบตา เราเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งถูกไหมคะเขาที่แล้วบอกพวกเราเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของประเทศนี้ เราไม่ยอมผู้นำเลวเห็นไหมคะ คนที่มาแล้วไร้จริยธรรม ไปหมด30เศรษฐา31แพทองธาร32มาไร้จริยธรรมเจอพลเมืองชั้นหนึ่งแบบพวกเราอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ ข้อเสนอของพลเมืองชั้นหนึ่งอย่างพวกเราทั้งที่นี่และทั่วประเทศ คือ คุณที่ทำหน้าที่โหวตในรัฐสภาในฝ่ายนิติบัญญัติท่านต้องโหวตเลือกคนที่ทำเพื่อประโยชน์ประเทศไทยมาเป็นนายกคนที่32จากนี้เนี่ยอย่ากระพริบตานะคะ ตามติดสทรเขาไม่ยอมแน่ เรารู้ว่าเขาเป็นยังไงถูกไหมคะไม่งั้นเขาไม่กล้าเสนอลูกคนเล็กมาเป็นหรอก ใช่ไหมคะเขาไอ้นี่แน่แต่พวกเราอ่ะยอมไหมคะ ไม่ยอมแผ่นดินนี้ของเรา เพราะฉะนั้นจับตานายกคนที่32ค่ะ วันที่31วันอาทิตย์ใช่ไหมคะเขานัดพบกันที่อนุสาวรีย์วันนี้น่ะจะได้เห็นว่า ข้อเสนอของฝ่ายประชาชน กับแผ่นดินนี้ กับประเทศนี้ รัฐบาลที่จะไปโหวตกันในฝ่ายนิติบัญญัติรัฐสภา เราจะได้ฝ่ายบริหารที่ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองหรือไม่ และ เรื่องจะต้องไปที่ตุลาการอีกไหมสามองค์ประกอบเนี่ยคือหลักของบ้านของเมือง แต่ต้องไม่ลืมว่าประเทศนี้มี Head of State คือ ประมุขของประเทศ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นองค์จอมทัพไทย บทพิสูจน์ ประชาชนชั้นหนึ่งอย่างพวกเรา พลเมืองชั้นหนึ่งอย่างพวกเรา จับมือกับกองทัพไทย เราสามารถรักษาอธิปไตยที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ ก้าวต่อไปคือเราจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยอย่างไร พลเมืองชั้นหนึ่งอย่างพวกเรา ทำหน้าที่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ